พาโต โตมาหาอา มานีพาโต มานา นามีพาโตหาปู นามีเอ่อมานีพาโต ดูปู โต โพ โน โปโม โอ โห นา นาตา ปา อา วา กา ลา รา ดี ตี มี ปี วี รี ดู รู ปู หู งู ตะปู โมโห ปูนา กากี